สาม สอง หนึ่ง นี่ จากพี่น้องไทยใหญ่นะครับนับถอยหลังแล้วนะครับ
ขอให้พี่น้องไตจงเจริญไต ไต โย ไต โย
สวัสดีครับอยู่กับผมคุณหนึ่งนะครับ วันนี้พามาเที่ยวงานปีใหม่ไตของเทอไทยนะครับ ตอนนี้บรรยากาศหน้าเวทีนะครับ เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศด้วยกันเนาะก็จะพามาเที่ยวทุกจุดของในงานปีใหม่ไตตรงนี้แหละ เห็นเวทีตรงนี้นักร้องมาด้วยนะเขาเรียกว่านักร้องไทยใหญ่ด้วยนะครับ อ่าบรรยากาศคึกคืนมากเลยปีนี้ก็ เดี๋ยวเราเอาอย่างเงี้ยไปดูกันด้วยกันเนาะเดี๋ยววันนี้คนหนึ่งจะพาเที่ยวทุกมุมว่ามีมุมอะไรบ้างนะครับ แต่เห็นบรรยากาศปีนี้จะใส่หน้ากากห้าเมตรนี้นะครับ เพื่อป้องกันนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันครับ ตรงนี้บรรยากาศด้านนอกนะครับนะก็มีลานเบียร์นะครับ นักท่องเที่ยวก็แห่กันมาเต็มเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูในงานนะครับ ว่าเป็นอะไรบ้างนะครับ โอ้บรรยากาศฮะ บรรยากาศด้านหน้านะทางเข้านะครับ ที่งานปีใหม่ไตนะฮะ ก็ต้องมีคัดกรองก่อนนะครับ ต้องใส่ ผ้าเม็ดนะป้องกันนะครับ มาตรการต่างๆนะครับ คนเยอะเลยนะครับวันนี้ เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวในงานกันว่ามีบรรยากาศยังไงบ้างนะครับ ตอนนี้เดินเข้ามาในงานแล้วนะฮะก็ทุกคนนะครับหนาแน่นมากเลยนะครับ เยอะมากเลย โอ้มีแต่หลายๆโซนนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูบรรยากาศโอ้โหหน้าเวทีนี่คนเต็มเลยนะฮะ โอ้เยอะมาก โอเคเราไปดูครับนี่มีชิงโชคด้วยนะครับ โอ้บรรยากาศเข้าข้างในครับคนเยอะมากเลยโอ้โห
เบอร์สองครับประการ
มีหลายอย่างนะครับ โอ้ดูผู้คนในงานครับ เต็มหมดเลยฮะ มีการแสดงหน้าเวทีนะครับ โอ้คนหนาแน่นมาก วันนี้เป็นวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ของประเพณีไทยใหญ่นะครับ ที่เทอไทยนะครับ ตรงนี้ได้เป็นบิงโกนะฮะ โอ้โห ดูเสื้อผ้าขายนะฮะ เป็นของไทยใหญ่ทั้งนั้นเลยนะฮะ โอ้โห มี ลำนกลำโตนะครับ แล้วก็คล้องต่างๆนะฮะ บรรยากาศบิงโกไทยใหญ่นะฮะ
ต่อเลยนะคะที่หมายเลข
เออคนเยอะมากครับ คนเยอะมาก
สี่ค่ะสิบสี่
บรรยากาศครับ
สิบสี่ค่ะสิบสี่ ไปกันต่อยาวๆค่ะที่หมาย
บรรยากาศในงานตรงกลางนะครับ ดูผู้คนครับ กับร้านค้าต่างๆนะครับ ปีนี้ โอ้คนมาเที่ยวเยอะมากนะครับ ปีแล้วไม่เท่าไหร่นะ ปีนี้เยอะมากกว่า นะครับคึกคืนมากเลย นะฮะ ครับ ตอนนี้เราก็เดินดูบรรยากาศเรื่อยๆแล้วกันเนาะในงานนะครับ มีของขายเยอะแยะมากมายนะครับ กับไทยใหญ่ อันนี้ไลฟ์สดด้วยนะฮะมากับโค้ชชัยวิทย์ครับชัยวิทย์เนี่ย ไลฟ์สดด้วย เดินดูบรรยากาศเรื่อยๆแล้วกันนะ ว่ามีอะไรขายบ้าง นะครับ มีร้านค้า ของขายเยอะมากเลยนะครับ เดี๋ยวจะแวะซื้อของตรงนี้แหละ ฝากท้องตรงนี้นะครับ โอ้ดูค้าการค้าขายของนะครับวัฒนธรรมเป็นประเพณีไทยใหญ่นะฮะ ผู้คนมาเที่ยวเยอะมากๆเดี๋ยวเราจะเดินไปดูนะรำวงไทยใหญ่นะฮะไทยใหญ่นะครับ ตรงนี้นะฮะ ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ รำทุกปีนะครับ ครับ เออขาย โอ้ บรรยากาศด้านในนะฮะ ดูพวกคนครับ แล้วก็ ร้านค้าต่างๆนะฮะอย่างที่เราเห็นนะครับก็มีร้าน ค้าเยอะแยะมากมายนะฮะ โอ้ บรรยากาศร้านนะฮะ ฟินนะครับว่าฟิน ร้านค้าต่างๆโอ้ถ่ายเลย มีหลายร้านเลยนะปีนี้นะครับ ส่วนนี้ก็โอ้นึกว่าใครไม่เปิดเหรอ ดูร้านค้าครับ ดูบรรยากาศ โอ้โห ผมว่าชุดไทยใหญ่เยอะมากเลยนะครับ ที่ค้าขาย ดูโซนนี้บ้างนะครับที่ค้าขายนะฮะ อ๋อ มีทั้งพระมีทั้ง อ่านักท่องเที่ยวมาเที่ยวกันนะครับ ส่วนมากก็ ดูอยู่โซนไหนก็เต็มหมดนะ คือปีนี้คึกคักมากเลยนะครับกับบรรยากาศที่ ปีใหม่ไตปีนี้นะครับ แหมพระก็มาเที่ยวนะฮะ มาเลือกซื้อของกันไว้ของขายก็เยอะมากเลย นะฮะ โอ้เสื้อผ้าขายเยอะมากเลยนะครับ สินค้าขาย ด้านในศาลา ของเทอดไทยเนี่ยก็จะเป็นเครื่องเล่นต่างๆนะครับ ในโซนนี้จะเป็นเสื้อผ้าต่างๆเนาะ คนเยอะจริงๆครับ ส่วนมุมตรงนี้นะฮะก็เป็นมุมด้าน ของกินนะฮะ โอ้บรรยากาศของกินเยอะมาก นี่ฮะ ดูโซนของกินครับ อืม เยอะมาก ตรงนู้นก็เป็นโซนของเล่นนะฮะ ซื้อเลยครับ <laughs> ซื้อเลยครับ อายกล้องอายกล้อง วันนี้เราเดินมาตรงนี้บ้างนะฮะโซนของเล่นนะครับ โอ้ยเจอฉายด้วย เอามาเล่นของเล่นเหรอ โอ้ย นะฮะบรรยากาศนะครับ โอ้ ของเล่นเยอะมากเลยนะฮะ มีระบายสีด้วย เอ ดูเด็กๆเล่นกันนะฮะสนุกสนานมากเลย โอ้โห ตอนนี้เดินมาโซนนั้นๆข้างๆบ้างนะครับ ดูผู้คนนะครับ เยอะมากๆโอ้แน่นมากครับ <laughs> มากับสาวนั่งนั่งเรียนด้วย <laughs> เร็วฮะ เอเนื้อ จระเข้ฮะ โอ้โห ดูครับ ของขายโอ้ เดี๋ยวเดินไปเรื่อยๆแล้วกันเนาะ เจอแรปเปอร์ด้วย วายแรปเปอร์ ครับ เออ ยิงเป้านะครับ โอ้ บิงโกก็มีหลายที่นะฮะตรงนู้นก็มีนะครับ
อยู่ด้านบนด้านหน้าของเรานี่เลยนะตัวใหญ่ๆนี่เลย
มีปลาเป้านะฮะ โอ้ดูของ ดูฮะ นักแม่นปืนทั้งหลายอะ ตอนนี้เราจะเลือกปลาเป้ามั่นใจไหม
ตัวใหญ่ๆนะจ๊ะตัวใหญ่ๆ
ร้อยเปอร์เซ็นต์อ่าดูร้อยเปอร์เซ็นต์กันเอานะ
อยู่ ของเรานี่เลยนะตัวใหญ่ๆนี่เลย
เออ ดูครับดูครับมั่นใจครับ โอ้โห ต่อไปครับ ไม่โดนครับ โอ้ ย
พอละ
ตรงนี้เราปลาเป้านะครับนี่ฮะ ปลาเป้า ดูฝีมือดูฝีมือครับ
อ่าดอกแรกแตกครับดอกแรกแตก ดอกที่สองอ่าโอ้โยนซ้ำโยนซ้ำ
เดี๋ยวนะร่วมรุ้นร่วมสนุกด้วยกันนะ
อ่าดอกสุดท้าย
ตัวใหญ่ๆนะจ๊ะตัวใหญ่ๆที่แฝงกันอยู่ด้านหน้าด้านบนของเรานี่เลยนะตัวใหญ่ๆที่แฝงกันอยู่ด้านบน
อ่า ลูกดอกไม่ดี
ไอ้ยาแม่นมากเลย โอ
สามจุดห้าสิบเห้รอ
ดูละดูละ ฝีมือ
อาจารย์สำหรับท่านไหนที่มาใหม่บ้างจ๊ะที่ยังไม่ได้แผงนะยกไม้ยกมือเรียกน้องพนักงานของเราได้นะจ๊ะเดี๋ยวน้องพนักงานของเราจะเอาแผงมาให้นะ
เอ้ยไม่โดนแล้ว ไม่โดนไม่โดน
ถ้าพร้อมแล้วอย่ารอช้ากันเลยนะเราไปที่หมายเลขนำโชคหมายเลขแรกกันเลยสำหรับรอบนี้เราจะให้ลูกค้าเป็นคนเสี่ยงโชคนะจ๊ะ
ฮะ ดูฝีมือดูฝีมือ
หมายเลขหนึ่ง จ้ะหมายเลขหนึ่ง
แหมไม่โดนเลย
หมายเลขหนึ่งนะจ๊ะ
เออ
หมายเลขหนึ่งนะจ๊ะ หมายเลขหนึ่งนะยังไม่มีใครโกนะจ๊ะไปกันต่อที่หมายเลขต่อไปกันยี่สิบเจ็ด
เฉย อะไรตัดเอง
อ่า หมายเลขยี่สิบเจ็ดนะจ๊ะ
ดูฝีมือดูฝีมือ
หมายเลขยี่สิบเจ็ดยังไม่มีใครโกนะจ๊ะอ้าวไปกันต่อที่หมายเลขเลยนะจ๊ะหมายเลขห้า
อันไหนแก้วครัวไหนแก้วหนูเนี่ย
จ้ะหมายเลขห้าอ้า
ว้า
หมายเลขห้านะจ๊ะยกมือสามแผงนะจ๊ะสามแผงไปก่อนจ้ะ
เยอะ เอาลงเลย เออ
สามแผง
รับรองทุกลูก
ครูบอกพี่เขาบอก
อ๋อ ไม่ทันแล้วนะจ๊ะไม่ทันแล้ว
โอ้โหโอ้โหหลายลูกเวอร์
หมายเลขสิบ อ๋อ
แล้วแล้วแล้ว
หมายเลขยี่สิบเจ็ดหนึ่งศูนย์ปีสอง หมายเลขเก้าสองปีศูนย์ปีหนึ่งปีแล้วจ้าโกแล้วนะ
ลองฝีมือดูสิ
มาแล้วหมาย อาจารย์สำหรับ
อะไรอะไร
ทั้งหมดสี่แผงนะจ๊ะสี่แผง อ่ะเหมือนเดิมครับจากติดตามหรือว่านะจ๊ะ ติดกองเสี่ยงโชคก่อนเนาะ หมายเลขยี่สิบเจ็ดนะจ๊ะค่อนข้างสูงตรงไหนจ๊ะตรงไหน
อ่ะโชว์หน่อยโชว์หน่อย โอ้โดนสักแกน
ส
อันนี้คือบรรยากาศในด้านด้านหน้าเวทีนะครับ ผู้คนก็ มานั่งรอการชมการแสดงนะครับ แล้วก็เขาเรียกว่านับ ถอยหลังเนาะปีใหม่ไทยใหญ่นะครับ ในตรงนี้นะครับ คนก็ยังหนาแน่น เที่ยวกันเต็มเลยนะครับ มีการแสดงหลากหลายอย่างหลายๆชนเผ่านะครับ
หนังเขายามมัน
บรรยากาศก่อนที่จะนับถอยหลังนะครับ ตอนนี้เหลืออีก สิบ นาทีนะครับ ที่เราจะ นับถอยหลังปีใหม่ไตนะฮะ
นั่นเลยก็เออ
ตอนนี้นะฮะเริ่มจะนับถอยหลังแล้วนะครับ ตอนนี้กำลังรวมกันที่หน้าเวทีนะครับ เนี่ย มีหลากหลายคนนะครับ ที่จะมาร่วมนับถอยหลังของปีใหม่ไตวันนี้นะครับ
ก็อันเขา
ตอนนี้กำลัง
อยู่กับในมันไหนกันเนาะ
รวมกันนะฮะ
ที่เขาพาเลยทางยันเสได็เฮ็ดมาปีใหม่ได้ตีวันไทยเขาขาในใน เป็นปอกกำเสาหายาวในค่ะ
ตอนนี้ผู้คนก็เริ่มทยอยมาเต็มหน้าเวทีแล้วนะครับ
คือปอกปอกก็เลยผู้ไว้นี่กัน
บรรยากาศตอนนี้นะฮะ
เจ้าเจ็ดโมง
โอ้
นักวัด
พี่น้องพี่ในไตนะฮะก็ มารวมกันที่หน้าเวทีนะครับ พร้อมที่จะนับถอยหลังนะครับ
นับ
ถอยหลังปีใหม่ไตครั้งนี้นะครับ ตอนนี้ก็ถ่ายบรรยากาศให้กับท่านผู้ชมได้ได้ได้ดูกันนะครับว่าในตรงนี้นะครับ
ในกันเนาะ ก็มันได้
นี่โอ้โหเต็มหมดเลยนะครับ
พี่น้อง
พี่น้องปีใหม่ไต ทุกท่านนะครับชาวชาวไทยใหญ่นะครับ ตอนนี้
ครับก็ขอแจ้งกำหนดการ
วันนี้เหลือประมาณสักสักสามนาทีนะครับเดี๋ยวเราจะ
วันที่สิบหกนะครับวัน
นับถอยหลังแล้วนะครับปีใหม่ไต
พรุ่งนี้เช้าเจ็ดโมงเช้าก็จะมีการทำบุญตักบาตรนะครับ
ตอนนี้เริ่มจะ จุดนะครับเขาเรียกว่าอะไรนะโคมลอยนะครับ โคมลอยพร้อมที่จะปล่อยตอนในช่วง นับถอยหลังนะครับปีใหม่ไตในครั้งนี้นะครับ
ปีเก่าเสด็จครับตอนปีใหม่แล้วค่ะ
จากพี่น้องไทยใหญ่นะฮะก็มารวมตัวกัน
กันค่ะเนาะ
จน โอ้เยอะมากเลยนะครับ
แปด
อ่าเราถอยหลังนะฮะ
ห
เอาเลยนะครับ
ห้า
อะไรนะถอยหลังนะ
สี่
สา
สาม สอง
หนึ่ง นี่ จากพี่น้องไทยใหญ่นะครับนับถอยหลังแล้วนะครับ สวัสดีครับปีใหม่ไทยนะครับ บรรยากาศนะครับ จากการนับถอยหลังนะครับ เขาเรียกว่า สวัสดีปีใหม่ใหม่สุขานะครับ กับสามกับพี่น้องไตใหญ่ทุกท่านนะครับ
เปิดสูงปีใหม่ไต้ค่ะ เปิดสูง เปิดสูงปีใหม่ไต้ เปิดสูงค่ะ เปิดสูงปีใหม่ไต้ เปิดสูงค่ะ เปิดสูงค่ะเนาะเปิดสูงปีใหม่ไต้กูก็กูก็ค่ะ
ใหญ่เฮง เสกำค่ะถ้าไรอยู่หลีมีเงินถ้าไรห่างหลีคึกปืนทางเผอทางมันเสกำค่ะ
ครับผมก็ในโอกาสนี้นะครับ วันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับ วันนี้ชาวบ้านเทิดไทยของเรานะครับ ได้รับเกียรติสูงสุดจากท่านนายอำเภอแม่ฟ้าหลวงนะครับ มาตั้งแต่เปิดงานอยู่จนต้อนรับปีใหม่ด้วยกันนะครับ ก็ขออนุญาตท่านนายอำเภอของเรานะครับได้ให้เกียรติอวยพรนะครับ ให้กับพี่น้องชาวไทยใหญ่ทุกหมู่เหล่านะครับ ขอกราบเรียนเชิญครับ
ไม่รู้จะกล่าวยังไง ใช่
ยก
ใช่
ยก
ใช่ ขอให้พี่น้องไทยจงเจริญไทย ไทย
ยก
ไทย
ยก
ครับขออวยพรสั้นๆปีใหม่ไทยปีนี้แค่นี้ครับผม ดีไหม
นายอำเภอก็อวยพรให้จบเรียบร้อยเลยนะครับก็
ขอดังๆทีขอดังๆทีหนึ่งสองสามไป
ยก
ไป
ยก
ไป
ยก
ขอให้สุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงร่ำรวยทุกคนครับผมปีใหม่ครับ
ไว้สุขานะครับ
ครับผมในนามกรรมการนะครับจัดงานปีใหม่ไตและก็ชาวบ้านเทิดไทย ชาวบ้าน แม่สลองเลยนะครับ แล้วก็คนทุกคนขอขอบพระคุณนะครับขอกราบพระคุณท่านนายอำเภอเป็นอย่างสูงมากๆนะครับขอกราบพระคุณครับผม เราจะโจกันอยู่ข้างหน้า
ครับอันนี้คือบรรยากาศในงานปีใหม่ไตนะครับ คุณหนึ่งก็พามาเที่ยวทุกจุดแล้วนะครับ ก็ วันนี้เป็นปีที่น่าเที่ยวอีกปีหนึ่งนะครับ ดีกว่าทุกเมื่อเยอะกว่าทุกทุกปีนะ ปีแล้วไม่เท่าไหร่นะครับ โอเคนะครับ วันนี้เพียงแค่นี้ฝากกดติดตามช่องคุณหนึ่งปาแอ่วด้วยแล้วกันนะครับ เจอกันทริปหน้านะครับ สวัสดีครับ ดูครับ